อ่าอ่าเป้าหมายที่ดีต้องเป็นจริงได้ เป็นจริงได้ อ่าต่อไปเป้าหมายที่ดีจะต้องเป็นเป้าหมายที่วัดได้ วัดผลได้วัดได้นั่นเองนะวัดได้ วัดผลได้ นะครับเพราะฉะนั้นการวัดผลจาก จากนี้ไปจะเป็นไม่ใช่แบบอดีตแล้วนะครับวัดผลประเมินผลหรือ หรือเห็นผล นะครับ นี่คือเป้าหมายวัดแบบอดีตนะครับวัดผลจากนี้ไปเขาเรียกว่าวัดจากอะไร หนึ่ง ผลลัพธ์ ผลลัพธ์เลยฮะคือวัดผลจากผลลัพธ์ที่คุณทำเลย ใช่ไหมและสองเจาะจงเข้าไปเลยผลลัพธ์ของคุณเนี่ยคุณจะสร้างเมื่อกี้สิบคนใช่ไหมเจาะเข้าไปเลยเนี่ยวัดผลได้กี่สร้างได้กี่คนแล้ว วัดผลเน้นผลลัพธ์ นะครับแล้วก็เน้นวัตถุประสงค์ของคุณคุณมีวัตถุประสงค์แล้วก็คุณทำตามผลลัพธ์นั้น อ่าคุณว่าใส่เป้าหมายสองได้หนึ่งผลลัพธ์ หรือได้สองก็ผลลัพธ์อันนี้สิบคนใช่ไหมได้ห้าก็ผลลัพธ์ หรือมันอาจจะได้ได้สองก็ผลลัพธ์แต่เป็นผลลัพธ์สอง
ได้สอง
แต่ขอให้วัดผลด้วยผลลัพธ์และก็เจาะลงไป ไม่ใช่ทุกเรื่อง วัดเรื่องนี้เรื่องเดียวคือ สองคนวัดเรื่องนี้เรื่องเดียวคือสิบคน อ่าวัดการเติบโตของบริษัทเรื่องเดียวอย่างนี้ นะแล้วมันจะไม่พลาดนะครับนี่คือนี่คือเป้าหมายวัดผล รู้สึกได้วัดผล นะครับแล้วให้เขาขึ้นมาพูดถึงเป้าหมายอ่ะ คุณฝนก่อนนะครับพูดถึงเป้าหมายนะครับพูดถึงเป้าหมายตัวเอง นี่ครับ จะสั่นสะเทือนที่ดีที่สุดแรงสั่นสะเทือนที่ดีที่สุดคือให้เขาพูดด้วยตัวเอง ผมเพียงแต่ guideline ให้ แต่ความรู้สึกแรงบันดาลใจเนี่ยมีสองเรื่องนะครับที่จะต้องเอาออกมาก็คือ trust คุณจะต้องเชื่อมั่นในเป้าหมาย trust ในทีมงาน trust แปลว่าไว้ใจเชื่อใจไว้ใจทีมงาน ไว้ใจตัวคุณเองที่ตั้งขึ้นมาสอง เป้าหมายที่ดีต้อง inspire คือแรงบันดาลใจสองคำนี้นะครับ trust and แรงบันดาลใจ trust แล้วก็ inspire อ่ะโอเคไหนลองพูดดีครับว่าเป้าหมาย
ค่ะเป้าหมายนะคะก็คือ ภายในสามเดือนนี้ค่ะภายในสามเดือนนี้นะคะต้องมีรายได้ขั้นต่ำนะคะหนึ่งแสนบาทต่อเดือนให้ได้ค่ะ
อ่าเป็นเป็นคนรุ่นใหม่พลังใหม่ อ่าสายเลือดใหม่เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะต้องมาทดแทน นะครับ
อยากมีหนึ่งพันล้านก่อนอายุยี่สิบสี่
อืม
อายุยี่สิบสี่ก็จะ เรียกว่าใช้ชีวิตของตัวเองโดยที่แบบ
อืม
เรียกว่าอิสระทางการเงินนะคะ
อืม
นะคะ เป้าหมายพี่เอ๋ ต้องการให้ประสบความสำเร็จภายในสิ้นปีนี้คือ ยอดขายของบริษัทยูดิโกหนึ่งร้อยล้านบาทภายในสิ้นปีนี้สองต้องนำพาผู้นำของเราสิบท่านเนี่ยค่ะที่วางแผนกับอาจารย์ไว้เนี่ยประสบความสำเร็จมีรายได้หลักแสนและหลักล้านไปพร้อมกันด้วยค่ะ
สร้างผู้นำนะฮะ
ใช่ค่ะสร้างผู้นำสิบท่านที่จะให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเรา
ผู้นำ อ่า อืม
ไปมีรอดยอดกับเราที่ร้อยล้านบาทภายในสิ้นปีนี้ค่ะ
อืม อืมนี่คือเป้าหมาย
ใช่นี่คือเป้าหมายชัดเจน
ชัดเจน ที่ออกมาจาก Vibe ไว
และความใช่ค่ะ
อ่ามี
คือสิ่งที่เราต้องการสร้าง
มี inspire inspiration ด้วย
ใช่
แล้ว passion ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชัด
ชัดเจน
อ่าชัดแล้วก็มองเห็นผู้นำก็ชัดด้วย
ใช่ค่ะชัดเจน
อ่าทุกคนชัดหมด
ใช่ค่ะ
สินค้าก็ชัดแผนชัด
ชัดค่ะ ใช่ค่ะ
ระบบก็ชัด
ใช่บริษัทชัดเจน
อ่า อ่าโอเคนะครับ
คือเป้าหมายเร่งด่วนก็คือจะต้องทำ รายได้ให้ หนึ่งล้านสองแสนบาทภายในเก้าสิบวันนะครับ
เก้าสิบวันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเพื่อที่จะ
อ่าโอเค
เป็นฐานตั้งสาขาของยูนิโกในลาว
สิ่งที่จะทำให้เป้าหมายเราประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่า inspiration นะครับคือแรงบันดาลใจเนี่ยสำคัญมาก inspire inspire ภาษาอังกฤษนะ inspire ใช่ไหมออกเสียงไงภาษา inspire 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 เนี่ยมัน มันคือแรงบันดาลใจนะแรงบันดาลใจมันเป็นเคมีทางจิตวิญญาณนะ แรงบันดาลใจคือเคมีทางจิตวิญญาณ นะมันมันยิ่งใหญ่มากนะครับ inspire เนี่ยมัน มันคือ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับตื่นเต้นมันจะทำให้เราลุกขึ้นมา ปฏิวัติตัวเอง ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับ inspire เนี่ยมันคือ ตัวเขาเรียกว่าตัวจิตวิญญาณ นะ พอเรา inspire มาปั๊บเนี่ยนะครับมันจะลุกขึ้นมาเลยนะ มันจะบังคับตัวเองขึ้นมา